ยินดีต้อนรับสู่เอกพาหลอน นี่คือซีรีส์ใหม่ที่ทางช่องเอกพาหลอนจะเริ่มทำกัน ซีรีส์คดีโหด หรือคดีที่ยังไม่ได้คำตอบ ในค่ำคืนที่ลอนดอน กลิ่นคาวเลือดลอยคลุ้งในตรอกแห่งไวท์ชาเพล มีใครบางคนกำลังซ่อนอยู่ในเงามืด เขาถูกเรียกขานว่า แจ็ก เดอะ ริปเปอร์ ปี พ.ศ. 1888 มีหญิงโสเภณีถูกเชือดคอกลางดึกหนึ่งศพ ตามด้วยอีกศพ แล้วอีกศพจนถึง 5 ราย ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมในเวลาไม่ถึง 3 เดือน ไม่นานหลังจากนั้น จดหมายปริศนาถูกส่งถึงตำรวจ ลงชื่อJack the Ripper พร้อมกับไตของเหยื่อที่ถูกส่งมาแนบจดหมาย เหยื่อถูกเชือดคอ ผ่าท้อง อวัยวะบางชิ้นถูกควักออก นักสืบสันนิษฐานว่าเขาอาจจะเป็นหมอ ศัลยแพทย์ หรือคนขายเนื้อ ตำรวจอังกฤษพยายามทุกวิถีทาง แต่แจ็คก็เหมือนเงา บางครั้งพวกเขามาถึงเพียง 2 นาทีหลังเกิดเหตุ แต่ก็ไม่เคยพบตัวเขาเลย มีผู้ต้องสงสัยหลายคน ทั้งครู นักกฎหมาย คนโรคจิต บางคนฆ่าตัวตาย บางคนหายสาบสูญ แต่จนถึงวันนี้ไม่มีใครถูกจับ ไม่มีใครถูกตัดสินว่าเขาคือแจ็คตัวจริง แล้วคุณล่ะ คิดว่าเขาฆ่าคนเพราะอะไร เพราะความเกลียดในเพศหญิง เพราะเสพติดการควบคุมชีวิตคน หรือเพราะเขาแค่อยากทิ้งร่องรอยในประวัติศาสตร์ ผมเองก็อดคิดไม่ได้ว่า ถ้าเขาเป็นแค่ฆาตกรโรคจิต ทำไมเขาหยุดอย่างกระทันหัน หรือว่าเขาตาย หรือใครสั่งให้เขาหยุด จนถึงวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าแจ็คคือใคร ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำไปทำไม และบางคนเชื่อว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำคนเดียว แต่คำถามจริงๆคือ คุณกล้าหันหลังเดินในตรอกมืดหรือเปล่า ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหลอนๆ คลิปคดีลึกลับแบบนี้ราตรีสวัสดิ์